งานโภชนาการได้คัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพมาปรุงอาหารให้กับนักเรียนครูและบุคลากร โดยเนื้อหมูเนื้อไก่เราได้คัดเลือกจากบริษัทเบทาโก ซึ่งได้มาตรฐานเรื่องความสะอาดและความปลอดภัย ส่วนผักผลไม้เราใช้ของบริษัทธนาสิน ซึ่งทางบริษัทจะคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพและปลอดภัยให้กับทางโรงเรียน นอกจากนี้เรายังมีสวนผักไฮโดรโปนิกนะคะ ซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษให้นักเรียนได้ทานผักสดที่มีคุณภาพและปลอดภัยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูใบบัว
และหนูไออุ่นค่ะ พวกเราเป็นสภานักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโรงเรือนผักไฮโดรโปนิกค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะมี 2 โรงเรือนด้วยกันค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นโรงเรือนผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่ง ส่วนด้านนู้นค่ะจะเป็นโรงเรือนผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำวนค่ะ
ที่โรงเรียนของเรานะคะ เลือกที่จะปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เองก็เพื่อที่จะทำให้พวกเราได้มั่นใจว่าพวกเราจะได้ทานผักปลอดสารพิษค่ะ
และในส่วนของผลผลิตทางด้านนี้นะคะ ก็จะถูกส่งต่อไปยังงานโภชนาการค่ะ และงานโภชนาการนะคะ ก็จะนำมาแจกจ่ายให้ทุกคนได้รับประทานค่ะ
ค่ะนอกจากการปรุงอาหารของเรานะคะ จะได้รับความสดใหม่จากบริษัทเบทาโกในทุกๆเช้าอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจัดเสิร์ฟให้กับเด็กนะคะ เรามีการปรุงสดใหม่ทุกวัน และมีการชิมอาหารก่อนที่จะจัดเสิร์ฟให้กับเด็กนะคะ เมนูอาหารของเราในแต่ละสัปดาห์นะคะ เราจะหมุนเวียนกันไปนะคะ เช่นนะคะ อังคารพฤหัสจะเป็นเมนูเส้นนะคะ จันทร์พุธศุกร์จะเป็นเมนูข้าวนะคะ ซึ่งเป็นกับข้าวและได้รับความนิยมจากเด็กๆนะคะ เมนูที่เด็กชื่นชอบก็คือเมนูข้าวซอยไก่นะคะ ข้าวก็จะเป็นข้าวมันไก่ หรือว่าข้าวมันไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้มค่ะ